นั่งรถเคยนั่งรถบนรถใหม่บ่นั่งรถเก่าอยู่หั่น แอร์ก็บ่เย็นโอ๊ย ยังไม่ขับรถสิเด้
<laughs> เออคืออะไรแม่แล้วก็ มาขับแทนแน่บ่ได้
เจ้าเปียแน่ลูก ทอดแกงได้บ่นี่ ปลาร้าขับรถเป็นบ่
บ่ครับ
เอา ต้าวหยองมากีฬาประเภทหยังปาด1,500พุ่นสิหยอง
ผมเล่นในเบิดแม่
ไฮโล ไฮ
แล้วมันกัน <laughs> อันนั้นมันกันแล้วเนาะ
เอา การกีฬาคือกันค่ะมึงเห็นบ่เขาแข่งอยู่หมาเก่านั่น แข่งซันไฮโลนั่นน่ะ นี่แม่นสิสอนกีฬาเทคนิคการเล่นกีฬาแข่งให้มึง รู้จักบ่
บ่
ไพ่แข่งนั่นแหม มึงเห็นบ่บักจิงลีเล่นเกมเสียมือละจักบาทในโทรศัพท์น่ะ มันโง่กูบอกอย่าไปเล่น
ก็แม่เป็นคนโพสต์เนาะ
ลูก
<laughs> เอ
<coughs> เรียนอีกแล้วล่ะ
อ
ยืมบ่ มีอีหยังนี่
บอกหวยเล่าแน่มื้อนี่
หวยเล่า197
เก้าอีกแล้วติแม่19อีกแล้วติ
นี่เด็กมีเสียบ่
บ่มีดอกแม่
ไปฝันบ่
บ่ฟันครับ นอนบ่แม่นซ้อมตาย
แต่นอนไปยังขักดิ ไม่ไปนอนไม่กินเหล้าบนขึ้นสัตว์แจ้ง กินข้าวย่างเต้า พี่รักพี่หมูหยองค่ะ
แม่สีสวย
แม่สีสวยอันนี้อยู่แล้วนะคะขอบคุณมากนะคะ มาไปยังลองยองไป
ไปย่างโลดสิแม่ปวดขี้
คือขี่อะไรกูว่าไปขี่จะบันนี้
<laughs> บ่ล่ะ
ของนางไม่ใช่บันนี้
พูน
จะ
ไกลๆพุ่นแม่
ไกล ว่าเราจะขี่เมื่อเช้า น่ารัก สวัสดี 1,500 ท่านนะคะที่รับชมต้าวหยองแล้วก็แม่นะคะ สมัครลูกไผ่เด้อ ที่ขาดยายบอกกระเป๋าเงินถือว่า
ต้องขออำลา
จากไปนาเมืองน้องกายริมฝั่งแม่โขง
ซ่อมตาย
สาวสวยแต่ใจไม่มั่นคง
แต่ใจไม่มั่นคง แม่เคยร้องเพลงบ่
ฝาก เคยแต่เนาะ
เพลงหยัง มักผัวเขาติ
เพลงมันนี่แม่ก็ร้องนี่ คนเมืองน้ำดำคนอะไรให้ปรารถนา ก็อันอย่างผัดกะเพราอย่างนี้โอ้ย
ต้าวหยองต้าวฟิล์มมันนะโอ้
มาทางพี่ถูกมาทางพี่อวยมาทางพี่มันเป็นนางพืชนี่ยัง
มันแบบ แสงแดดโอ้แสงแดด <laughs> แสงไฟแม่
หำมันถือกันเห็นบ่น่ะ เอาในบางทีนั่นนี่แม่ผู้บา